คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยวงศ์ชวิตกุล ร่วมกับ สวนสัตว์จังหวัดนครราชสีมา เสนอ สัตว์โลกน่ารู้ เสือดาว มีลายดอกสีดำอยู่ทั่วตัว ตั้งแต่หัว ลำตัว ขา และหาง จุดบริเวณสีข้าง หลัง และสะโพก มีลักษณะเป็นจุดเรียงกันเป็นวงเล็กๆ มีช่องว่างตรงกลาง เรียกว่าลายขยุ้มตีนหมา ลักษณะของลายใช้เป็นตัวระบุของเสือดาวได้ เช่นเสือดาว พันธุ์อาโมรีลายดอกใหญ่ ดอกที่สีข้าง ซึ่งใหญ่ที่สุดมีขนาดราว ห้าคูณห้า เซนติเมตร มีช่องว่างระหว่างดอกมาก อาจมากถึง สองจุดห้า เซนติเมตร จุดที่เรียงกันเป็นลายดอกจะเชื่อมติดกันเป็นวง ไม่แยกจากกัน และที่กลางดอกจะมีสีเข้ม เสือดาวในตอนเหนือของจีนและเทือกเขาหิมาลัย มีดอกใหญ่เช่นกัน แต่เทียบกับเสือดาวอามูแล้ว ดอกค่อนข้างเล็กกว่า อยู่ชิดกันมากกว่า และสันดอกบางกว่า ถิ่นอยู่อาศัย เสือดาวมักจะอาศัยอยู่ในป่าได้ทุกชนิด ทั้งป่าทึบ ป่าโปร่ง อาหาร กวาง กระต่ายป่า หมูป่าและนก